MyLearnVille, Learn English the easy way.
คำถามประเภทที่ สอง ของ part เอ่อ writing นะครับ จะเรียกว่า sentence completions อ่ะมีประมาณ ห้า ข้อเหมือนกัน ห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบห้า ห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบห้า ห้า ข้อเหมือนกัน part นี้ไม่ต้องใช้ grammar แล้วนะฮะ เน้นว่าไม่ใช้ grammar นะฮะ ใช้อะไร ใช้ความหมายของมัน ถ้าแปลออกก็ตอบได้เท่านั้นนะนะครับอ่ะแต่มันคืออะไรอ่ะ sentence completions มันคือมันให้ช่องว่างมา เสร็จปุ๊บเราต้องเอาคำไปใส่ หนึ่ง สอง สาม สี่ จะเป็นคำบางทีก็เป็นคำบางทีก็เป็นประโยคยาวๆนะครับ แล้วแต่ประเด็นก็คือต้องเอา choice หนึ่ง สอง สาม สี่ ใส่เข้าไปปุ๊บ ใส่เข้าไปปุ๊บแล้วเป็นไง ใส่ปุ๊บแล้วมัน fit in เขาเรียกว่ามันไปเหมาะสมก็ได้ ใส่เข้าไปปุ๊บมัน fit in หรือเหมาะสมกับบริบทที่มันให้มา เฮ้ย แล้วจะไปรู้ได้ไงเหมาะไม่เหมาะอ่ะ ส่วนใหญ่แล้วประโยคที่ให้มาเป็นโจทย์นะครับ มันจะเป็นประโยคที่เรียกว่าประโยคเอ่อประโยคความซ้อน ก็คือมันซ้อนกัน เหมือนมันมีสองมีสองเรื่องอ่ะ มีสองไอเดียอ่าถ้ามันมีอยู่สองไอเดียอยู่ในประโยคเดียว น้องต้องแบ่งให้ได้ก่อนว่าไอเดียที่หนึ่งคืออะไร ไอเดียที่สองคืออะไร และคำที่เขาให้เราเลือกเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นคำเชื่อม น้องต้องเชื่อมสองไอเดียเข้าด้วยกัน โอเคไหมเพราะฉะนั้น step ที่หนึ่งครับ เดี๋ยวพี่ให้ขั้นตอนวิธีวิธีการทำนิดนึงอ่ะมาดู step วิธีการทำมาดูขั้นตอนวิธีการทำกัน วิธีที่หนึ่งเนื่องจากว่ามันมีอยู่สองไอเดีย เราต้องแบ่งมันก่อนอ่าเพราะฉะนั้นขั้นที่หนึ่งเราต้องแบ่งมัน แบ่งที่อะไรเอ่ย แบ่งที่ช่องว่างก็ได้ หรือแบ่งที่เครื่องหมาย comma ก็ได้นะครับ แบ่งที่ช่องว่างก็ได้ comma ก็ได้ แต่ว่าน้องต้องดูนิดนึง ถ้าเกิดช่องว่างน้องขึ้นต้นประโยคอย่างเงี้ย น้องมาแบ่งข้างหน้ามัน โป๊ะอย่างเงี้ย มันได้ปะมันแบ่งแล้วเป็นสองส่วนปะมันไม่ได้เป็นสองส่วนถูกปะเพราะฉะนั้นแบ่งไม่ได้ที่ช่องว่างแบ่งไม่ได้ น้องต้องไปแบ่งที่เครื่องหมาย comma นะครับ อ่ะพี่ขอแบ่งตรงนี้ปึ๊บ อ่ะพอแบ่งเสร็จปุ๊บแสดงว่าเรารู้แล้วว่าในหนึ่งประโยคของเรามีอยู่สองไอเดีย ไอเดียที่หนึ่งคือข้างหน้า ข้างหน้าเนี่ยไอเดียที่หนึ่งเสร็จปุ๊บข้างหลังเป็นอีกไอเดียหนึ่งนะครับ อ่ะ step ที่สองนะครับ พอแบ่งประโยคเรียบร้อย พอแบ่งเป็นสองไอเดียปุ๊บเรียบร้อยแล้ว ขั้นที่สองเราต้องหา clue หรือว่าเงื่อนงำตัวช่วย keywords ก็ได้ เออ เราต้องหาอะไรก็หา clue หรือ keywords ของแต่ละช่วงนะฮะ ชุดที่หนึ่งไอเดียที่หนึ่งเนี่ยต้องมีเงื่อนงำมี clue ให้เรา ไอเดียที่สองก็ต้องมี keywords มี clue ให้เรานะครับ มาดูกันเอามาลองหากัน ประโยคไอเดียแรกเขาบอกว่าเลย จุดจุด we often assume that old age bring about poor health เอาแปลเฉพาะคำที่แปลออก คำไหนแปลไม่ออกก็ไม่ต้องไปแปลมัน เอาให้ได้แค่ไอเดีย ประเด็นคือต้องได้ไอเดียนะฮะ พวกเรา เอ่อมักจะ assume อ่ะไม่ต้องแปลก็ได้ว่า old age อายุเออ age อายุเนอะ old แก่ก็น่าจะอายุเยอะอายุมากอ่ะอายุมากมันทำอะไร พวกเรามักจะ assume ว่าอายุมาก bring about bring about นำมาซึ่งทำให้เกิดก็ได้นำมาซึ่งนำมาซึ่ง poor แย่ health สุขภาพ อ้าว นี่ไง รู้แล้ว old age keyword ของเรานั้นจะเป็น old age กับอีกคำหนึ่งคือ poor health poor health old age อายุมาก สุขภาพแย่ อายุมากสุขภาพแย่ คราวนี้ต้องมาดูไอเดียที่ สอง มันจะพูดเรื่องอะไร อ่ามาดูไอเดียที่ สอง กัน ไอเดียที่ สอง บอกว่า only twenty percent of the elderly claim poor health to, to be a serious problem อ่าไอเดียที่ สอง แปลเฉพาะที่แปลได้เอาไอเดียมาก็พอนะครับ only twenty percent อ่าถ้าน้องเห็นแค่ถ้าน้องเห็นคำพวกอย่างเงี้ย only แค่หรือว่า only แปลว่าแค่ขีดเลยแค่ แสดงว่าแค่ปุ๊บมันต้องบอกความรู้สึกแหละแค่ ถ้าเขาใช้คำว่าแค่เนี่ยแสดงว่าฝั่งเนี้ยน้อยหรือเยอะ น้อยสิถูกป่ะมันว่าแค่แค่เท่านี้เอง แค่เท่าไหร่เองแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ of the elderly elderly แปลว่าอะไรก็ไม่รู้อ่ะไม่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ elderly claim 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 ไม่รู้อ่ะแปลไม่ออกไม่ต้องแปล poor health อ่ะนี่ไงสุขภาพไม่ดี claim ว่าสุขภาพไม่ดีมันเป็นเป็น serious problem ปัญหาร้ายแรงอ่าได้แล้วครับ น้องได้แล้ว only แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สุขภาพไม่ดี ปัญหาร้ายแรง เห็นปะไอ้ที่แปลไม่ออกไม่ต้องไปแปล เราได้ไอเดียมันมาแล้ว อ่า ตอนนี้เราทำ step ที่ สอง เสร็จแล้วก็คือเราขีด keywords ใช่ไหมเราขีด keywords หรือหา clue พอหา clue หา keyword เสร็จปุ๊บคราวนี้เราสรุป สรุปเสร็จปุ๊บแล้วมันจะนำสู่ step ที่สาม step ที่ สาม คือน้องต้องหาความสัมพันธ์ของทั้ง สอง ไอเดีย ไอเดียที่ หนึ่ง กับไอเดียที่ สอง มีความสัมพันธ์กันยังไง ส่วนใหญ่ความสัมพันธ์เนี่ยมาใน สอง รูป รูปที่ หนึ่ง ก็คือมันมันตามกัน มันส่งเสริมกัน หรือแบบที่ สอง คือมันขัดแย้งกัน เราต้องมาดูว่า หนึ่ง กับสองเนี่ยน้องว่ามันตามกัน หรือมันขัดแย้งกัน ดูแค่ keywords นะ ดูแค่ keywords old age อายุมาก poor health สุขภาพไม่ดี อายุมาก สุขภาพไม่ดี อันล่างบอกว่า only twenty percent มีแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่บอกว่า poor health สุขภาพไม่ดี เป็นปัญหาที่ร้ายแรง ข้างบนบอกว่าเฮ้ยอายุมากสุขภาพไม่ดีนะเว้ย แต่ข้างล่างบอกว่าเฮ้ยแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เองอะแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เอง สุขภาพไม่ดีเป็นปัญหาร้ายแรงชัดเลย มันตามหรือมันขัดกันครับ น้องคิดแค่นี้ตามหรือขัด มันขัดกัน เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วอ่ะการแบ่งตรงนี้ที่เราแบ่งตรงนี้ปุ๊บมันขัดกันอ่ะเขียนไว้นิดนึงขัดกันอ่าอ่ะคราวนี้เรามาดู choice กันนะ choice มี สี่ ข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ส่วนใหญ่แล้ว สี่ ข้อนี้จะเป็นตัวเชื่อมนะครับ ตัวเชื่อมคือทำไงเอ่ย คือใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ย มันต้องเชื่อมแล้วให้ได้ความสัมพันธ์ตามที่เรา เราตามที่เราคิดมา ความสัมพันธ์ของเราคือมันขัดกันถูกปะข้างหน้ากับข้างหลังมันขัดกัน ตัวเชื่อมก็ต้องเป็นตัวเชื่อมที่ขัดกันอ่าแล้วน้องจะรู้ได้ไงอ่ะตัวเชื่อมหนึ่ง สอง สาม สี่ตัวไหนเป็นขัดกัน จริงๆเนี่ยเขาก็บางคนก็จะให้ท่องใช่ไหมเอ้ย although เชื่อมสิ่งที่ขัดกันนะ since เชื่อมสิ่งที่เป็นเหตุเป็นผลกันนะ if กับ when เชื่อมสิ่งที่มันเป็นลำดับก่อนหลังนะ อะไรประมาณนี้คือพี่ไม่อยากจะให้ท่องนะฮะ จะไปท่องทำไมล่ะไอ้นี่เชื่อมขัดไอ้นี่เชื่อมเหตุผลใช่ไหมท่องไปก็ลืมนะครับ เราจำความหมายของมันแล้วกัน ถ้าน้องจำความหมายได้ ถ้าน้องจำความหมายภาษาไทยของสี่คำนี้ได้ น้องก็รู้เอง เดี๋ยวน้องก็จะไปนึกเอง เฮ้ย มันเชื่อมหรือมันขัดวะ มันตามหรือมันขัดวะ โอเคป่ะ มาให้มาให้ความหมายกัน if น่าจะรู้อยู่แล้ว ต้องแปลว่า if แปลว่าถ้า although แม้ว่า since อ่ะ since เนี่ยมีสองความหมายครับ แปลว่าตั้งแต่ ตั้งแต่ หรือเพราะว่าก็ได้ อ่า since มีสองความหมายนะ ตั้งแต่ก็ได้ เพราะว่าก็ได้ when รู้อยู่แล้วครับ แปลว่า เมื่อ อ่า โอเค คราวนี้มาดูกัน ตัวไหนขัด อ่ะ หลังจากแปลเสร็จปุ๊บ คราวนี้เราดูความหมายเราก็รู้แล้ว ตัวไหนขัดกันครับ ดูด้วยความเร็ว ถ้าแม้ว่าตั้งแต่เพราะว่าเมื่อ ตัวที่ขัดกันก็น่าจะเป็นแม้ว่า แม้ว่าขัดกันยังไงอ่ะ สมมติน้องใส่คำว่าแม้ว่าเข้าไป although ใส่เข้าไปปุ๊บ แม้ว่าอายุมากสุขภาพไม่ดี แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เองนะ ที่บอกว่าสุขภาพไม่ดีเป็นปัญหาร้ายแรง เห็นไหมขัดกัน เพราะฉะนั้นตอบได้เลยครับ หมายเลข สอง ครับ
MyLearnVille - Learn English the easy way.